เช็คสินค้า เช็คของที่สั่งจาก Lazada ว่าถึงไหนแล้ว ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเช็คหรือว่ามาติดตามพัสดุของเรานะคะ ที่เราได้ทำการสั่งซื้อจากแอป Lazada ว่าตอนนี้พัสดุของเราถึงไหนแล้วบ้าง อันดับแรกค่ะทุกคนถ้าหากเราพร้อมแล้ว ให้เรากดแตะเข้าไปที่แอป Lazada ค่ะ จากนั้นพอเรากดแตะเข้ามาที่ Lazada แล้ว ตอนนี้เราจะอยู่ที่หน้าสำหรับคุณอยู่นะคะ ซึ่งสังเกตจากด้านล่าง ตอนนี้เราอยู่หัวข้อสำหรับคุณอยู่ ต่อมาให้เรากดแตะมาที่คำว่าบัญชี และทีนี้เราจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน หน้าตาเหมือนกันกับของน้ำนะคะ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่คำว่า ระหว่างขนส่ง นี่ หรือของใครนะคะที่ทางร้านค้าเขายังไม่จัดส่งให้กับขนส่งเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงหัวข้อกำลังเตรียมจัดส่ง แต่ของน้ำเนี่ยอยู่ระหว่างขนส่งนะคะ เพราะว่ามีการแจ้งเตือนขึ้นเลขหนึ่ง ต่อมาค่ะ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้ว กดแตะเข้าไปค่ะทุกคน กดแตะเข้าไปเลยนะคะ รายการสั่งซื้อของเรา ปั๊บ จากนั้น เขาก็จะขึ้นตัวหนาๆสีดำๆบอกว่าอยู่กับบริษัทขนส่ง นั่นแสดงว่าตอนนี้พัสดุของเราเนี่ยกำลังอยู่กับบริษัทขนส่งอยู่ แล้วถึงไหนล่ะ ถ้าเราอยากทราบว่าตอนนี้พัสดุของเราถึงไหนบ้าง ถึงจังหวัดอะไร ก็ให้เราเลื่อนขึ้นค่ะทุกคน ขออภัยค่ะ ให้เรากดแตะเข้าไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ กดแตะไปเลย จากนั้นระบบก็จะโชว์รายละเอียดเกี่ยวกับพัสดุของเรา ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วบ้าง เขาก็จะบอกว่าวันที่ สิบแปด เนี่ย ขนส่งได้เข้ารับพัสดุ วันที่ สิบเก้า ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ตอนนี้พัสดุถึงสถานีคัดแยกแล้ว ก็คือก็อยู่ตามสถานีคัดแยกและเขาจะนำส่งไปที่พระสมุทรเจดีย์ โอเคส่วนขนส่งนะคะ เขาก็จะขึ้นเลยว่าขนส่งที่จัดส่งพัสดุให้เราเนี่ยเป็นขนส่งอะไร อย่างเช่นของน้ำก็จะเป็นแฟลตเนาะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการติดตามพัสดุหรือว่าติดตามของที่เราสั่งจากแอป Lazada ง่ายๆเลย เพียงเราเข้ามาที่แอป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ